สับปืนเดินโป้ง นะ เดินเดินไปด้วยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ระยะจบระยะจบระยะจบ เออโอเค
เอาละครับวันนี้เนี่ยผมก็มีเว็บสุ่มหมวกแอปมาแนะนำนะครับก็เป็นเว็บ TH Shop นะครับผมนะก็นี่นะครับทุกคนก็เห็นนะเขามีโปรโมชั่นนะก็คือใครนับเติมเกินสองร้อยบาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ของ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงเดือนไหนนะใครที่กำลังดูอยู่นะครับแล้วอยากได้บัตรสร้างห้องห้าสิบใบหรือว่าท่าปักธงหรือว่าหมวกแอปนะให้ทุกคนนะรีบมาเติมมาสุ่มกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะครับเติมเกินสองร้อยเพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์คิดดูดิครับอืมก็ลิงก์เว็บนะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับใครอยากเล่นกดลิงก์มาได้เลยนะครับนี่ครับมีสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับเห็นไหมรางวัลใหญ่สุดก็คือห้าสิบใบเลยนะครับเป็นไงแล้วรางวัลน้อยๆก็หลักสิบใบเหมือนกันนะเราก็มาที่ สุ่มของ rare นะวันนี้นะผมก็จะมาสุ่มหมวก F ที่สุ่มของ rare นะครับเป็นไงก็จะมีท่าปักธงเป็นรางวัลใหญ่นะครับลิงก์เว็บนะครับผมก็จะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับใครอยากจะเล่นนะครับก็กดลิงก์มาได้เลยนะที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับกดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เขาเน้นแจกนะครับทางเว็บนะครับมีโปรโมชั่นมากมายเติมสองร้อยฟรีห้าสิบเครดิตนะวิธีเติมก็กดมาที่เติมเงินนะครับแล้วก็มาที่แจ้งโอน wallet นะครับ นี่ นี่นะแล้วให้ทุกคนนะครับเข้าในแอป wallet นะแล้วก็โอนเข้ามาผ่านเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับมากรอกนะครับจากนั้นก็กดยืนยันแค่นี้ก็เติมเสร็จเลยนะครับเห็นไหมเป็นไงสามร้อยบาทย้ำว่าเติมมาสามร้อยบาทเพื่อจะสุ่มหมวก F โอเคเรามาต่อกันเลย let's go เป็นไง มันจะได้หรือเปล่าอะครับก็ โหเจ๊กันไปโอกาสสุ่มได้ของ rare ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับคือเว็บดีเกินนะครับเป็นไงยังไม่ได้รางวัลนะครับ โอเคครับมาแล้วก็มาต่อเลย let's go ได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้รางวัลเฮ้ย มาครับสุ่มต่อจังหวะนี้ครับกดไปเลยครับไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับคือเราต้องได้คือต้องได้ได้เลยนะหมวก F เฮ้ยทุกคนผมได้หมวก F คือ เฮ้ยแบบนี้แบบเขาแจกจริงนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยคือตอนนี้ผม stun เลยนะครับแบบว่ากูได้หมวก F ครับคือถ้าได้ท่าปักธงนี่กูจะดีใจกว่านี้มากเลยแต่ว่าหมวก F ก็คือหายากแล้วนะครับโอเคแบบอืมโอเคนี่ครับผมก็บอกว่าลองเช็คดูแล้วเขาก็ทำการตรวจสอบแล้วเขาก็มีระบบตรวจสอบแบบโอเคครับนี่ผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วนะครับเป็นไงอืมก็เว็บนี้ก็ดีเลยเนาะอืม
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมช่อง ZooMo FF นะครับวันนี้นะครับ ดูจากการแต่งตัวของพี่แล้วนะครับก็คือไม่ได้มาสอนแบบแนวไฮไลท์แล้วนะครับ คลิปนี้จะเริ่มเป็นคลิปแรกก็คือ อี พี หนึ่งนะครับก็คือ มาสอนทำมงธรรมะอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ก็ดูดิเป็นพระก็มาสอนธรรมะแต่ว่าพี่ก็มาสอนการเล่นสามนิ้วนะครับคือ step เริ่มต้นเลยนะครับนี่เป็น อี พี หนึ่งนะครับก็ จะเป็นตอนสับปืนกระโดดยิงนะครับ โอเคนะ คลิปนี้คือคลิปแรกนะครับแล้วก็ใครที่จะ เอาเอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ใครที่จะเล่นสามนิ้วแบบที่พี่สอนนะครับก็รอชม อี พี สองได้เลยนะครับพี่จะลงคลิปวันเว้นวันนะจะได้ไม่สะดุดนะครับก็คือแบบฝึกหนึ่งวัน ดูวันนี้ฝึกวันนี้แล้วก็ดูอีกวันฝึกเออโอเคประมาณนี้โอเค วันนี้นะครับก็คือ อี พี หนึ่งตอน สับปืนกระโดดยิงโอเค โอเคครับมาตอนนี้เรามาอยู่ในห้องซ้อมแล้วนะนี่ก็คือโมเดล สองพัน ล้านเอ้ยสองร้อย ล้านที่พี่สร้างทุ่มเงินเข้าไปนะเพื่อให้น้องๆมาฝึกในนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาฝึกในนี้ก็กดไลค์ช่องพี่ด้วยกันกด sub ด้วยแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ น่าจะ สามหมื่น แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะแจกสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กาลีน่าซื้อบัตรอะหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบกาลีน่าดิ เออซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเอ้ยห้าร้อยเพชรเออโอเคนะคลิปหน้าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ในคลิปอ่ะเออเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใครใครอยากได้ห้าร้อยเพชรฟรีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะใครที่เข้าไวก็ใครที่เข้าไวแล้วดูจบก็จะเห็นแล้วกันโอเคใครที่กอเยอะๆก็ไม่เห็น โอเคมาเริ่มต้นดูก่อนนะครับว่า สับปืนกระโดดยิง ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ หลักๆมีอ่ะมีวิ่งนะใส่วิ่งให้ด้วยเฮ้ยแป๊บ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 เอาใหม่เอาใหม่ หลักๆนะครับก็มี สับปืนด่วนนะครับใครที่จะเล่นสามนิ้วนะครับก็แนะนำให้ ปุ่มสับปืนด่วนตรงข้ามกับกระโดดและ ปุ่มวิ่งนี่ วิ่ง สับปืนกระโดดวิ่งนี่ นี่นะโอเคนะหลักๆนะครับนี่หลักๆเดี๋ยวจางนั่งให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนงงนะ จางนั่งแป๊บ ปุ่มยิงขวาหกสิบสองอ่าใครที่ดูคลิปพี่ก็จะรู้นะครับโอเค มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนนะครับว่า พี่จะใช้นิ้วไหนกดนิ้วไหนนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดนิ้วให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่มีคนถ่ายนิ้วให้นะครับก็พี่อยู่คนเดียวนะโอเค วันนี้ก็วันวาเลนไทน์ด้วยใครที่ไม่มีคู่ก็เสียใจด้วยนะครับอืมสมน้ำหน้าละกันมา step แรกนะครับก็คือนิ้วโป้งกดวิ่ง กดวิ่งนะนี่วิ่งประมาณนี้ นิ้วชี้กดสับปืนนี่ครับ จำไว้ นิ้วโป้งซ้ายกดกระโดดอ่าเอาแค่นี้ก่อน วิ่งโป้งซ้ายสับปืนชี้ซ้ายกระโดดโป้งซ้ายนี่เอาให้รู้ไปเลยว่ามันทำยังไง เรามาเริ่มแบบ เอาเป็นแบบวิ่งสับปืนกระโดดแล้วกันนะเอาสั้นๆนะพี่บอกแล้วนะวิ่งสับปืนกระโดดอ่าวิ่งสับปืนกระโดด โอเคปะวิ่งสับปืนกระโดดยิง ยิงแล้วนะ ตอนนี้เรายิงแล้วนะ อ่า โอเคเรามาใส่แบบเอาให้ครบเป็นแบบสูตรดีกว่าเราจะพูดแบบจังหวะเหมือนเพลงนะวิ่งสับปืน วิ่งสับปืนกระโดดยิงสับปืนวิ่งโอเคนะประมาณนี้วิ่งสับปืนกระโดดยิงสับปืน วิ่ง แน่ ช้าๆ อันนี้เราวิ่งแล้วนะวิ่งสับปืนกระโดดยิงสับปืนวิ่งประมาณนี้ ถ้าไวๆก็ประมาณนี้ โอเคปะ ประมาณนี้ ไวๆนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำใหม่ๆยังไม่ต้องสะบัดหน้าจอนะก็คือวิ่งสับปืนยิงสับปืนวิ่งงี้ก่อนสับปืนยิง ประมาณนี้ก่อนโอเคปะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว step ที่สองนะครับก็คือ ให้เรา ตอนเราวิ่งนะครับ ให้เราหันเนี่ย หันซ้าย หันซ้าย หันขวาสับปืนกระโดด โป้ง หันซ้ายไปก่อนนะ นี่นี่นี่หันซ้าย พอหันขวาปุ๊บ ให้เรา อ่ะ นี่นะ สมมติ สมมติผมวิ่งอยู่นะ ยังไม่ได้ยืนนะ อ่ะ วิ่ง หันซ้าย สับปืนกระโดดเนี่ย เห็นไหมตอนสับปืนกระโดดแล้วให้เราหันขวามาเลยนะ โอเคปะเนี่ย ประมาณนี้ โอเคปะเปิดเราสะบัดหน้าจออะโอเคปะประมาณนี้นะ อันนี้ใส่ไปนะก็คือซ้ายขวายิงสะบัดเบาๆนะสะบัดแรงมันก็จะม้วนไปเกินอ่ะเนี่ยโอเคปะอ่ะ อ่ะโอเค อันนี้พี่จะเพิ่มเทคนิคเสริมให้นะครับ ใครที่อยากตั้ง ice wall แบบคอมนะครับ เดี๋ยวมีพี่มีสอนแน่นอนนะครับ ก็คือใครที่อยากเล่นสามนิ้วนะครับ จะ step ไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอ้ยคลิปหน้าดิไม่ใช่วันพรุ่งนี้ คลิป คลิป คลิปหน้าเดี๋ยวก็รู้นะว่าคืออะไรนะ step ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี step ถึงขั้น ice wall ก็มีนะ อ่ะใครที่อยากรอดูก็รอดูได้นะครับ พี่จังจะไม่สอนยิงหัวอะไรอย่างงี้นะ โอเคนะ นี่คือเพิ่มเทคนิคการที่เราจะตั้ง ice wall แบบคอมนะก็คือ ตอนที่เราเนี่ยสับปืนกระโดดครับ ให้เราเดินด้วยเห็นปะสับปืนกระโดดเดิน ยิงเมื่อไหร่นะครับ แล้วค่อยปล่อยปุ่มเดิน อ่าดูดูใหม่ดู step ช้าๆนะสับปืนเดิน ยิงสับปืนแล้วปล่อยแล้วก็กดวิ่งโอเคปะหันซ้ายหันขวานี่เดิน ยิงสับปืนวิ่ง นี่ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปดูในโหมดฟรีสไตล์ดูดิว่ามันจะทำยังไง มันจะพิ้วหรือเปล่าไปดูกัน โอเคมาคุณผู้ชมเมื่อกี้พี่ออกเข้าใหม่นะเพราะว่าอะไรรู้ปะคนมันเยอะเหลือเกินโนเนียโนเนียอืมมาไอ้ที่พี่บอกว่าให้สับปืนกระโดดแล้วแล้วให้เราเดินด้วยเพราะอะไรรู้ไหมนี่นี่นี่ดูนี่ดูไว้ประมาณนี้โอเคปะตั้งแบบคอมนะครับคือแบบแบบนี้แต่ยังไม่เปิดเผยว่า ใครที่ดูคลิปเก่าๆมาก็ไปดูได้ก่อนเลยนะ แต่ว่าพี่จะสอนใหม่นะครับ ก็คือแบบสอนสามนิ้วนะ คือวางปุ่มวางนิ้ววางอะไรหมดเลย พี่จะบอกละเอียดเลย โอเค เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะเราก็ฝึกไว้ก่อน หันซ้ายหันขวาสับปืนกระโดดแล้วก็เดิน แล้วก็ยิงสับปืนวิ่งเงี้ยประมาณนี้ทำให้ชินนะครับ บอกเลยว่าพิ้วเนี่ยใครที่เล่น สี่ วี สี่ แบบตาแรกแบบเนี้ย ก็ให้จับ เอ็ม ห้าร้อย เงี้ยอะไรก็ได้นะ แล้วก็มายิงสับยิงสับกันอะเออน่าจะมัน เอ้าคนไปไหนหมดอะมีอะไรให้มาเนี่ย มาแล้วหนึ่งอยู่ไหนแป๊บนึงนะคุณผู้ชมหาตัวแป๊บนึง เดี๋ยวสับปืนยิงให้ดูก่อนว่าเราจะพิ้วแค่ไหน นี่อุ้ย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 จะตาย จะตาย จะตาย โอ้โห เกาะแตก นี่ เอาว่ะ เล่นฟรีตายเปิดโคโน่ด้วยอุ้ย คมเกิน สปืนยิงป้องเฮ้ยไม่เข้าหัว วางเป้าดินเนียนๆวางเป้าเนียนๆป้อง มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเห็นไหมสปืนยิง เกิด มาเดี๋ยวอีกสัก อีกสักนิดแล้วกันเป็นตัวอย่างแล้วกันสปืนเดินโป้ง นะ เดินเดินไปด้วยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ระยะจบระยะจบระยะจบ เออโอเค โอเคครับคุณผู้ชมมา ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็มีแจกห้าร้อยเพชรแล้วก็ เป็นการตั้งการเล่นสามนิ้ว อี พี สองนะครับก็ใครที่อยากจะรู้ว่าสอนอะไรต่อนะครับมันเป็น step นะครับเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับว่าพี่จะลงวันเว้นวันนะโอเคใครที่อยากเล่นสามนิ้วเป็นก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเค ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวพี่มาตอบนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ